สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง เอ็ม สีนวลแมวจรนะคะ หลากหลายเรื่องราวหลากหลายชีวิต มีกินมีเที่ยวมีเลี้ยงแมวจรนะคะ แล้วก็มีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในช่องเดียวของเอ็มนี่เลยนะคะ เพื่อนๆ รวมทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ อ่า วันนี้เอ็มจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวงานบอลลูนค่ะ เป็นงานประจำปีของจังหวัดระนองนะคะ ซึ่งจัดอยู่ที่อ่าภูเขาย่าค่ะ ภูเขาย่านะคะ ทุกคน ภูเขาย่าจังหวัดระนองนะคะ หรือภูเขาหัวล้านนะคะ อ่า ระนองบ้านเอ็มเขาจะเรียกว่า เขาหัวล้านค่ะทุกคน นี่อ่ะเราก็มาดูกันเลยค่ะว่าบรรยากาศเป็นยังไง สภาพตอนนี้คือย้อนยุคไปเลยค่ะทุกคน ย้อนยุคไปเมื่อ สามสี่สิบ ปีที่แล้วนะคะ ที่เป็นดินลูกรังค่ะทุกคนค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เละตุ้มเป๊ะค่ะทุกคนค่ะ เละตุ้มเป๊ะไปด้วยน้ำฝนค่ะ ซึ่งเขาจัดงาน สาม วันนะคะทุกคน สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ซึ่ง สิบสาม สิบสี่ คนแบบ ขอโทษเลยนะคะว่าฝนตกกระหน่ำมาก ซึ่งเอ็มไม่ได้มา ซึ่งเอ็มก็ไม่รู้ว่ามีคนไหม ก็คือสงสารแม่ค้าเนาะ และเอ็มก็มาคืน คืนสุดท้ายคือคืน สิบห้า เพราะว่าวันที่ สิบห้า นั่นคือฝนแล้งให้ประมาณ สามหรือสี่ ชั่วโมงนะคะ ทุกคน ฝนหยุดให้ สามหรือสี่ ชั่วโมง แม่ค้าก็เลยได้ขายของได้สนุกเลยค่ะทุกคน แต่สองคืนแรกนี่ขอบอกเลยว่าย่ำแย่ ย่ำแย่จริงๆ รถเยอะนะคะทุกคน นี่เอ็มกำลังเดินลัดเลาะเพื่อจะไปตรงไหนก็ได้ที่ไม่เลอะอะคน แล้วก็จะมีหญ้า หญ้าเจ้าชู้ นี่หญ้าไหลเมีย เออ เขาเรียกหญ้าไหลเมียใช่ไหม อ่า หญ้าเจ้าชู้นะคะทุกคนค่ะ ขอบอกเลยว่าติดเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน <laughs> น้องเข่งขายาวมานี่ก็เรียบร้อยนะคะ ทุกคนค่ะ หญ้า หญ้าไหลเมียที่เต็มเลยค่ะ ขอบอก ดูดูทุกคนดูดูดูถนนข้าว เละตุ้มเป๊ะ เละตุ้มเป๊ะเลยละละเละตุ้มเป๊ะเลย ทุกคน ดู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 นะคะ พาทุกคนมาดูภาพบรรยากาศตอนเดินเข้างานก่อนนะคะ ทุกคน ซึ่งเอ็มจะเดินไปหาเพื่อนอีกที่หนึ่งเนาะ เราจอดรถไปอีกที่หนึ่ง ทีนี้กลายเป็นว่าเพื่อนไม่กล้าพาเข้ามานะ กลัวไม่มีที่จอด อ่า เขาเห็นว่าที่จอดยังอีกเยอะ เขาก็เลยเดินกลับไปเอารถ ส่วนเอ็มไม่ตามเข้าไปและ เราเดิน ลุยไปเลย ลุยไปเลยทุกคน นี่เลยค่ะ ทุกคนค่ะ ประมาณนี้นะคะ รถเยอะมากค่ะ เขาบอกเลยพอฝนไม่ตกนี่ออกกันมาแบบเยอะมาก เยอะมากจริงๆ งานบอลลูนงานประจำปีนะคะ ทุกคน เป็นงานที่สนุกนะ มีนักร้อง แต่ปีนี้เอ็มไม่รู้ว่าใครมาเนาะ เพราะว่าไม่ได้ออกมาสัมผัสเลยทุกคน ฝนตก นี่เลย นี่เทศกาลงานบอลลูน นี่ทุกคน นี่เลย นี่เลยค่ะ นี่ ระนอง นี่ นะคะ ทุกคนนี้เลยค่ะ ภาพบรรยากาศคนก็จะคึกคักนิดหนึ่งนะคะ ช่วงฝนฝนแรงเนาะฝนแรงอ่า ฝนหยุดตกดูสิคะทุกคน <laughs> โอ้ยทุกคนไม่มีคำบรรยายอ่ะดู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 ต้องถกขากางเกงกันไปเลยอ่ะทุกคน รองเท้าขอบอกไม่ต้องใส่รองเท้าสวยมียี่ห้อมานะคะ เพื่อนๆค่ะ คุณจะไม่เหลืออะไรกลับบ้านเลยค่ะรองเท้า นี่เลยทุกคนสวยงามมากเขาจัดได้โอเคนะ ทุกคนพูดถึงเนาะ เอ็มก็ถ่ายทุกคนได้ดูดินโคลนกันนะคะ ทุกคน นี่เลยประมาณนี้นะคะ ทุกคนเราก็เดินเข้าไปเรื่อยๆเนาะช่วงที่เอ็มมามันเป็นช่วงจังหวะ ช่วงประมาณหกโมงเย็นค่ะทุกคนเอ็มมาถึงงานประมาณหกโมงเย็น เพราะว่าอยู่ห่างจากบ้านเอ็มไม่ไกลค่ะห้าหรือหกโลประมาณนี้เนาะเพื่อนๆอ่างานประมาณนี้ สนุกนะคะ ทุกคนเป็นงานที่สนุก สนุกและจัดดีปีนี้แม่ค้าสองฝั่งเลยนะคะ ทุกคนแม่ค้าเยอะเยอะมากขอบอกเลยว่าเยอะมากเยอะจริงๆเราก็เที่ยวเดินลัดเลาะอ่าไปแอบดูแม่ค้าไปแอบดูแม่ค้าค่ะทุกคนค่ะเราก็ไม่กล้าถ่ายใกล้ๆเนาะเราก็เกรงใจอ่าพวกที่เขาเดินเขาอะไรเราก็แอบแอบเอานะทุกคนเนาะแอบแอบเอา อ่าเราก็มีการแอบนิดนึงทุกคนแอบกล้องนิดนึงอะไรประมาณนี้ เวลานั่นก็เราอย่าให้เขาเห็นหน้านะทุกคนเนาะอย่าเห็นหน้าเขาเอออย่าเห็นหน้าเขาเนาะ เบอร์เบอร์ไว้บ้างก็ดีอ่า เพราะว่ามันเป็นสิทธิส่วนตัวสิทธิส่วนบุคคลของแต่ละคนที่เขาไม่อยากให้เราเห็นหน้านี้ทุกคนนี่อร่อยนี่เช็คเช็คเช็ค <laughs> น้ำแข็งน้ำแข็งใส่น้ำโค้กน้ำสไปรท์เป๊ปซี่ลงไปนะทุกคนนะ ขอบอกเลยว่าอร่อยนี่โซนแม่ค้านะคะ ทุกคนโซนแม่ค้าเอ็มก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆเดินไปเที่ยวเนาะลัดเลาะไปเรื่อยๆค่ะทุกคน อ่าว่ามีอะไรขายกันบ้างอ่า เดินไปเรื่อยทุกคนเดินไปเรื่อย อันไหนโคลนตมเราก็อย่าไปเดินมันซะอ่าใช่ไหมคะทุกคนนี่นี่นี่ภาพบรรยากาศเนาะ โอเคละค่ะทุกคนช่วงจังหวะที่ฝนแรงก็แม่ค้าก็ได้ขายของหน่อยเนาะ ไม่งั้นแย่เลยนะทุกคนแย่เลยนะ อืมพอที่ค่าที่อะไรเราก็ต้องเช่าเนาะอันนี้โรตีสายไหมค่ะทุกคนสีสันน่าทานมาก สีสันน่าทานมาก เราก็เดินลัดเลาะไปเรื่อยๆเพื่อที่จะเข้าไปดูบอลลูนนะคะทุกคนบอลลูนบอลลูนบอลลูนนี่เดินลัดเลาะไปเรื่อยๆมีพวกหมาล่ามีไก่ย่างไก่ปิ้งอะไรก็ว่ากันไปยำเยำทุกคนนะมันมีครบหมดทุกอย่างเนาะ ทุกคนก็โอเค รู้สึกว่าคืนสุดท้ายเป็นอะไรที่แบบคึกคักทุกคนเพราะว่าฝนแรงให้เราเนาะฝนหยุดตกสักสี่ห้าชั่วโมงนี่แม่ค้าก็ยิ้มแล้วทุกคนในการขายของเนาะ อ่ะประมาณนี้นะคะทุกคน เราก็เดินลัดเลาะไปมุมอื่นต่อนะคะเพื่อนๆอ่าเดินลัดเลาะไปหามุมอื่นต่อ เราดูแม่ค้าก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวนี้มีแมงดาด้วยทุกคนขอบอกเลยว่าแมงดาตัวนี้อยู่ที่ราคาสามร้อยนะคะทุกคนสามร้อยห้าสิบยำให้เรียบร้อยค่ะสามร้อยห้าสิบประมาณนี้นะซึ่งเอ็มก็ไม่แน่ใจใช่หรือเปล่านะ เพราะช่วงนั้นราคาสองร้อยห้าสิบน่าช่วงนี้น่าจะขึ้นแล้วแหละทุกคนอยู่ที่ประมาณสามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยประมาณนั้นเนาะ ไปค่ะทุกไปไปไปกันค่ะทุกคนมาจ้าตามมาตามมาเราไปต่อค่ะทุกคน อย่าให้เป็นการเสียเวลาเราก็เดินกันไปเรื่อยๆเพื่อไปหาบอลลูนยักษ์กันค่ะทุกคนเนี่ยพอเห็นของกินแล้วก็อดที่จะแบบเอ๊ะแอบแอบหน่อยนี่หมาล่านี่ขอดูเขาหน่อยว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆมาค่ะมาค่ะมาค่ะมาเที่ยวกันมาเที่ยวมาเที่ยวจังหวัดระนองนี่ ส่วนถุงขยะก็ดีนะคะทุกคนเขาตั้งไว้เป็นจุดเป็นจุดเนาะอ่าคนที่เขาซื้อของซื้ออะไรเขาก็กินเสร็จก็มาถึงก็หยอดไว้เลยค่ะทุกคนหยอดให้เป็นเป็นเป็นแผนกแผนกกันไปเลยเนาะ ภูเขาหญ้านี่ขอบอกเลยนะคะต้นไม้ใหญ่แทบไม่มีเหมือนกันนะคะทุกคน มันเป็นภูเขาหัวล้านจะมีแต่หญ้าหญ้าจะเป็นส่วนใหญ่เลยค่ะทุกคนหญ้าใช่ส่วนใหญ่เลยนะคะจุดนี้ ซึ่งเอ็มก็ไม่เข้าใจหรอกเพราะว่าโตขึ้นมาเอ็มก็เห็นว่าอยู่สภาพนี้แล้วเนาะทุกคนเนาะอยู่สภาพเป็นเขาหัวล้านแล้วเนาะ นี่มีน้องช้างนี่ นี่เป็นขอบเวทีเราไม่รู้ว่าใครมาเป็นนักร้องเนาะรอบนี้ใครเป็นนักร้องนะทุกคนเนาะ เอาค่ะเดินค่ะเดินเดินเดินทุกคนเดินลัดเลาะไปหานี่ไปหาบอลลูนกันทุกคนเดินไปหาบอลลูนกันเด้อนี่ ลัดเลาะไปหาบอลลูนหลายลูกอยู่นะคะปีนี้หลายลูกค่ะทุกคน แต่เขาจะปล่อยสองรอบนะคะเอ็มมาช่วงช่วงจังหวะที่เขายังไม่ปล่อยเนาะ คือเขาปล่อยไปแล้วรอบหนึ่งเหลือรอบที่สองค่ะทุกคนเหลือรอบที่สองพอรอบที่สองปุ๊บ เอ็มไปนั่งเอ็มก็ลืมกลับมาดู <laughs> เมาท์มอยกับเพื่อนเพลินค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนสวยมากเอ็มเมาท์มอยกับเพื่อนเพลินลืมเดินมาดูค่ะทุกคน มีเป็นรูปต่างๆนี่มีสตรอเบอรี่ด้วยทุกคนดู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 น่ารักมากขอบอกเลยว่าน่ารักจริงๆเออนะทุกคนเนาะประมาณนี้ทุกคนดูด้านหลังนั่นคือเขาหัวล้านนะคะทุกคนหรือภูเขาหญ้าเนาะเป็นหญ้าจริงๆนะคะทุกคนซึ่งไม่มีต้นไม้นะคะทุกคนไม่มีต้นไม้คือมันโล้นไปเลย เอ็มก็ตอบไม่ได้มันหายไปไหนเนาะเพราะว่า เอ็มโตขึ้นมาก็คือ เป็นเขาหัวล้านแล้วทุกคน นี่ มาเดินลัดเลาะดูไปเรื่อยๆนะคะทุกคนมันก็จะเริ่มมืดเริ่มโพเพลไปเรื่อยๆส่วนอีกฝั่งที่เห็นด้านนี้คือน้ำตกนะคะทุกคนเป็นน้ำตกเหงาค่ะทุกคนน้ำตกเหงาเนาะ อ่าน้ำตกเหงานะคะทุกคน เป็นน้ำตกที่ขึ้นชื่อของจังหวัดระนองนะคะ ทุกคนใครผ่านไปผ่านมาแวะได้นะคะ ทุกคนน้ำตกเหงากับภูเขาหญ้าอยู่ตรงกันข้ามค่ะ ทุกคนค่ะ อ่านะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เอ็มด้วยนะคะ ทุกคนฝากเพื่อนๆดูคลิปดูอะไรให้เอ็มด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอ็มด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ฝากช่องน้อยๆของเอ็มด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย โอเคค่ะสำหรับวันนี้ bye bye นะคะ ทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ว่าเอ็มจะพาไปเที่ยวหรือพาไปดูน้องแมว หรือพาไปทำอาหารกันนะคะ ทุกคน คลิปเอ็มก็อาจจะสองวันลงทีสามวันลงทีนะคะ ทุกคนประมาณนี้เนาะ อ่ายังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของเอ็มด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ bye bye เที่ยวให้สนุกนะคะในยามค่ำคืนที่จังหวัดระนองนะคะทุกคนเจอกันใหม่ปีหน้านะคะ bye bye